เอานะครับผมสำหรับลาวพัฒนาของเฮานะครับผมในงวดที่ผ่านมาโอ้โหน่าเสียดายมากนะครับเนาะเพราะว่าพระเอกของเราหลุดนะครับเนาะพระเอกของเราคือตัวนี้นะครับ หลุดเลยนะครับเนาะ นะครับหลุดเลย นะครับผมเลขออกไปที่สองสองแปดเนาะ สามสอง นะครับ หลุดเลยนะครับพระเอกของเราหลุดนะครับ นะครับสี่ตัวนี้นะครับเดินมาดีๆหลุดเลยนะครับ เอานะครับยังไรก็ดีนะครับในสถิติของเขาก็ไม่เคยหลุดซ้ำ นะครับเดี๋ยวเรากะสีมาลุยต่อเลยนะครับเพราะว่าเราจับยังไงมันก็ไม่เข้าเพราะว่า มัน พระเอกหลุดนะครับพระเอกหลุดนะครับในชุดนี้เราลองทำดูก็คือ เฮาเอา หลักสิบหลักหน่วยจับคู่กันนะเฮาลองจับลองเบิ่งก็คือ เอาสูตร เอาแต้มรวมมาจับนะครับเอาแต้มรวมมาจับแต้มรวมสูตรนี้นะครับ เอาแต้มรวมสูตรนี้มาจับสูตรที่สองนะ แล้วก็เอาสูตรที่เก้ามาจับนะครับ สูตรที่เก้าคือตัวนี้นะครับหกตัวนี้เอามาจับแล้วได้สี่สิบคู่นะครับได้สี่สิบคู่อันนี้เราลองเฮ็ดเบิ่งเนาะ เราลองจับดูนะครับ ได้สี่สิบคู่นะครับสี่สิบคู่แล้วก็เข้าไปที่สามสอง เข้าคู่สามสองนะครับคือไม่เกี่ยวกับพระเอกนะครับ เอาแต้มนะครับสูตรที่สองสูตรนี้นะครับ เข้าไปที่แต้มห้าเนาะ อันนี้แต้มรวมสูตรที่หนึ่ง นะครับอันนี้สูตรที่สอง เราจะใช้สูตรนี้แต่ว่าเราเอามาเทียบชนล่องเบิงนะครับในงวด ที่ผ่านมาเนี่ยเราเทียบชนล่องเบิงมันได้หกตัวนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับเข้าแต้มหานะครับได้หกตัวเข้าแต้มหา นะครับอันนี้ก็คือแต้มรวมสองสูตรนะครับ แล้วก็ สูตรที่หกคือสูตรนี้มาสองตัวเลยครับจับคู่กันมานะครับสามสอง นะครับตัวนี้มันเป็นมาครบเนาะตัวนี้มันเป็นมาครบ สองตัวบนล่างนะครับ แต่ว่ามันบ่มีแปดนะมันเป็นเก่าเนาะแต่ว่ามันเป็นสามสองตัวนี้นะครับเราเรียกมาจับลองเบิงในงวดที่ผ่านมาจับลองเบิงแล้วได้สี่สิบคู่นะครับ นะครับเอาสองอย่างมาจับก็คือแต้มแล้วก็สูตรที่เก้า เอามาจับเรียบร้อยแล้วนะครับจะเอามาแล้วได้สี่สิบคู่เข้าไปที่สามสอง สี่สิบคู่ไหวไหม ไหวไหมนะครับ นี่นะครับสี่สิบคู่นะครับ สี่สิบคู่แต่อย่างไรก็ดีนะครับพระเอกของเราก็ไม่หลุดซ้ำเอางวดนี้เข้ามาต่อเลยครับเนาะต่อนะครับพระเอกของเรานะครับหลุดไปแล้วนะครับแต่ว่า งวดต่อไปเข่านะครับเนาะหลุดแล้วก็เข้านะครับหลุดแล้วจะเข้าเพราะว่าสถิติของเขานั้น ในช่วงหลังมานี่นะครับหลุด เดินมาสามงวดหลุดเลยนะครับเดินมาสามงวดเอ้านะครับผม ไปต่อเลยนะครับเนาะไปต่อเลยเอาพระเอกนี่แหละเพราะว่าพระเอกนี่ไม่หลุดซ้ำนะครับไม่หลุดซ้ำ นะครับถ้าหลุดแล้วจัดหนักเลยจัดหนักเลยถ้าหลุดนะครับเนาะนะครับ ปกติแล้วนะครับถ้า นะครับ ในชุด พระเอกถ้ามันเข่านะครับ นะชุดนี้นะ เราจับมาชุดนี้ถ้ามันเข้าเราจับเด่นยังไงก็เข้านะครับนี่เราจับเด่นเข้าเลยแต่ว่าเนี่ยมันบ่มีสามสองอยู่ในนี่จับยังไงก็ไม่เข้านะครับ เพราะว่าพระเอกหลุดพระเอกหลุดเนาะนะครับเอาพระเอกไม่หลุดซ้ำ ไปลุยกันต่อเลยเขาเปลี่ยนเหลี่ยมไม้มันเปียกน้ำเนาะนะครับไปที่หลักสิบเลยนะครับ นะครับหลักสิบนี่ก็โอ้โหนะครับสุดยอดนะครับเข้าบนล่างบนล่างบนล่างเลยหลักสิบเนี่ยนะครับ นี่นะครับเราจับกว้างๆแล้วนะครับพระเอกดันหลุดซะนั่นนะครับเนาะ พระเอกหลุดก็คือเป็นตัวหลักนะครับถ้าตัวหลักหลุดก็คือหลุดเลยนะครับในงวดที่ผ่านมามาบนล่างเลยนะครับ หลักสิบมาบนล่างสองแปดสามสองมาสองกับสามนะครับในหลักสิบบนล่างในงวดนี้ได้สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองนะครับสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองนะครับ นะครับเนาะต่อไปหลักหน่วยนะครับเนาะ หลักหน่วยนะครับถ้าต้นทางเข้ายังไงเลขเด่นก็เข้านะครับ พระเอก หลุดสนั่นนะครับเนาะโอ้โหนะครับแต่ว่านะครับสังเกตเลข หลักหน่วยเนี่ยครับยิงล่างอย่างเดียวนะครับยิงล่างยาวเลยนะครับยิงล่าง ยิงล่างยาวเลยในวันที่ผ่านมามาที่เลขสอง ครับสามสองรออยู่พระเอกไม่มานะครับพระเอกไม่มาโอ้นะเสียดายมากในวันนี้ประมวลผลออกมาแล้วได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่แปดตัวนะครับเนาะเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่นะครับ ป้าตัวที่เรามั่นใจกระดันไปหลุดซะนั่น พระเอกนะครับพระเอกหลุดเลยนะครับเอาจับคู่กันนะครับ เอานะครับเอาไหมนะครับเอาไหมพระเอกไม่หลุดซ้ำนะครับไม่หลุดซ้ำเอาพระเอกมาเลย พระเอกนะครับโอ้โห นะครับเนาะ เนี่ยเราเล็งงวดนี้ต้องไม่พลาดนะครับเนาะเพราะว่ายังไงพระเอกก็ต้องมาอย่างนี้นะครับเนาะ เนี่ยเดินมาสามงวดนะครับในรอบนี้นะครับสั้นที่สุดเลยหนึ่งสองสามนะครับ แล้วก็หลุดนะครับ แต่สถิติทั้งหมดสองร้อยงวดนี่ไม่เคยหลุดซ้ำนะครับ มีแต่ยี่สิบ สามสิบงวดขึ้นไปมีโอ้นะครับเนาะสามงวดหลุดเลย นะครับเอานะครับในงวดที่ผ่านมาเนี่ยหลุดนะครับเนาะสองสองแปดสามสองไม่มีเลยนะครับ งวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วได้สองสามห้าเจ็ด สองสามห้าเจ็ดนะครับ พระเอกนะครับ พระเอกของเราสองสามห้าเจ็ดนะสอง สาม ห้าเจ็ด เอามาเลยนะครับสองสามห้าเจ็ด นะครับสองสามห้าเจ็ดก็ไปที่แถวเจ็ดนะครับ สองสามห้าเจ็ดสี่เจ็ดมีเจ็ด สี่แปดไม่มีสี่เก้าไม่มีสี่ศูนย์ไม่มี สี่หนึ่งไม่มีสี่สองมีสอง สี่สามมีสาม สี่สี่ไม่มีนะครับ ต่อไปก็จะเป็นห้านะครับแถวห้าเนี่ยก็หมดเลยแถวห้า แถวห้านะครับ หกเจ็ด แล้วก็หกสอง แล้วก็หกสามหกสี่ไม่มีแล้วก็แถวเจ็ดนะครับ พระเอกหลุดนะครับ น่าเสียดายมากเลย นะครับแล้วก็แปดเจ็ดแปดสอง แปดสามแปดสี่ไม่มี นะครับแล้วก็เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดก็มีเจ็ด เก้าแปดเก้าสอง เก้าสามเก้าสี่ไม่มี นะครับแล้วก็หนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งสองหนึ่งสาม หนึ่งสี่ไม่มี แล้วก็สองนะครับ สองสามห้าเจ็ดนะครับงวดนี้พระเอกนะครับ ได้ไปที่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิบเอ็ด นะครับยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ยี่สิบห้ายี่สิบแปด สามสิบเอ็ด สามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้านะครับได้สามสิบเก้าคู่นะครับ เพราะว่ามันเพิ่มมาตัวหนึ่งนะครับ แถวล่างนี่เพิ่มมาตัวหนึ่งมันก็เลยเป็นสามสิบหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้า ได้สามสิบเก้าคู่นะครับ เราก็นะครับเนาะสามสิบเก้าคู่นี้ นะครับเฮ้าสีเอาแต้มมาจับนะครับเอาแต้มมาจับตรงนี้เลยเนาะมันจังบ่เปลืองพื้นที่นะครับเอาแต้มมาจับเลย มาเลยนะครับแต้มของเฮาเนี่ยโอ้โหสุดยอดนะครับ พระเอกพาพังนะครับโอ้ย น่าเสียดายมากๆเลยนะครับเนาะแต้มเราก็ใช้สูตรที่สองครับ นี่แต้มตัวนี้นะครับคุมบนล่างดีมากนะครับตัวนี้ คุมบนล่างเลยนะครับเนาะ วันที่ผ่านมานี้เอาอันนี้มันหลักสิบ แต้มนะครับแต้มแต้มแต้ม แต้ม เราใช้สูตรที่สอง แต้มนะครับ นะครับแต้มนะครับเนาะ ตัวนี้นะครับมันจะคุมบนล่างนะครับเนาะแต้มตัวนี้ คุมบนล่างดีมากนะครับในงวดที่ผ่านมาก็เข้าบนล่างนะครับแต้ม ในงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วได้ไปที่ เอาตัวนี้ยังไม่ประมวลผลเนาะนะครับ สอง สองแปด นะครับแล้วก็สามสอง อืมเข้า คู่ล่างนะครับเข้าห้าแต้มเนาะเข้าห้าแต้มคู่ล่าง นะครับ เข้าคู่ล่างนะครับแล้วก็ สำหรับในงวดนี้นะครับงวดนี้นะครับ นะครับงวดนี้นะครับ ได้ไปที่ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าหนึ่งแต้มนะครับเนาะ สองสามสี่ห้า หกเจ็ดเก้าหนึ่ง เอานะครับเนาะเฮาสี แต้มสีนะครับเนาะเพราะว่าเฮาจะค่อยสีแยกออกมาอีกนะครับเนาะ ไปเลยนะครับตัวที่วงสีแดงตัวไหนเข้าแต้มสี่เจ็ดมีหนึ่งแต้มนะครับ สี่เจ็ดหนึ่งแต้ม สี่สองหกแต้ม สี่สามเจ็ดแต้มนะครับ แล้วก็ห้าเจ็ดสองแต้ม ห้าแปดสามแต้ม ห้าเก้าสี่แต้ม ห้าศูนย์ห้าแต้ม ห้าหนึ่งหกแต้ม ห้าสองเจ็ดแต้มห้าสามแปดแต้มไม่มีห้าสี่เก้าแต้ม หกเจ็ดสามแต้ม หกสองแปดแต้มไม่มีหกสามเก้าแต้ม เจ็ดเจ็ดสี่แต้ม เจ็ดแปดห้าแต้ม เจ็ดเก้าหกแต้มเจ็ดศูนย์เจ็ดแต้ม เจ็ดหนึ่งแปดแต้มไม่มีเจ็ดสองเก้าแต้มเจ็ดสามศูนย์แต้มไม่มีเจ็ดสี่หนึ่งแต้ม นะครับ แปดเจ็ดห้าแต้มนะครับแปดสองศูนย์แต้มไม่มีแปดสามหนึ่งแต้ม นะครับ เก้าเจ็ดหกแต้ม เก้าสองหนึ่งแต้ม เก้าสามสองแต้ม หนึ่งเจ็ดแปดแต้มไม่มีหนึ่งสองสามแต้ม หนึ่งสามสี่แต้ม สองเจ็ดเก้าแต้ม สองแปดศูนย์แต้มไม่มีสองเก้าหนึ่งแต้ม สองศูนย์สองแต้มสองหนึ่งสามแต้ม สองสองสี่แต้ม สองสามห้าแต้ม สองสี่หกแต้ม นะครับเอานะครับได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราสินับเบิ่งว่าได้จักคู่นะครับเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสอง สามสิบสองคู่นะครับ ชุดนี้สามสิบสองคู่ นะครับสามสิบสองคู่เราก็จะยืนชุดนี้ไว้นี้นะครับสามสิบสองคู่ถ้าพระเอกไม่ผิดพลาดนะครับก็จะเข้าทันทีเลยนะครับตัวนี้พระเอกนะครับตัวเป็นตัวหลักเลยนะครับ เพราะว่ามันเดินมาตลอดเขาเลยจับตัวนี้เป็นตัวหลักนะครับเพราะตัวนี้กับตัวนี้มัน balance กันนะครับมันเข้ากันนะครับ มันเข้ากัน ในงวดนี้นะครับเนาะได้มาที่สามสิบสองคู่เดี๋ยวให้แยกสามสิบสองคู่ออกมานะครับ นะครับก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ สามสิบสองคู่นะครับในตรงนี้นะครับถ้าพระเอกไม่ผิดพลาดก็โอเคเลยนะครับ สามสิบสองคู่ นะครับเดี๋ยวเขาจะค่อยเอา สูตรที่หนึ่งเนี่ยเดินดีมากเลยสูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเขาจะเอาสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่เก่ามาจับนะครับ เอาสูตรที่เก้ามาจับก่อนแล้วค่อยเอาสูตรที่หนึ่งมาจับนะครับ นะครับในชุดนี้เนาะเดี๋ยวตัวเลขมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ นะครับในชุดนี้เนาะสามสิบสองคู่นะครับถ้าเอาสูตรที่หนึ่ง นะครับหรือเอาสูตรที่เก่ามาจับเนี่ยก็จะลดน้อยลงไปอีก นะครับเนาะเยืนไปที่สามสิบสองคู่นะครับเอาสำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้เพียงสำนีล้านเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ